ว้าวสุง้งแหววิดีนแบรรลายตัวตการ์ดวันที่หนึ่งเลนทนสามปีคริสซองเฮงสาวสีค่ะเขาขามาตัวยังเคแอนเดียบนางหานพึกการเห่าเฮียงว่ายสียางเขาดึกดุจเปียดซิกมันจอมหนี่จับเดยันนินและเมือ่อได้รับรอยขโมยมึงยางมังตีมังอองตกว่าอยู่ในะ ศึกอย่างกุมกําเป็นดียวอย่ากุ้าในทางการศึกแลการฝึกอันนั้นก็เทรนนิ่งเมือ่อนาบิดอาคาันนางหานเว่าฝึกการศึกเมืนอนหนังใจงานนางหาเหนเฮ็ดการอาจจ่า,อา,าือ่อจัดเฮ็ดการดาวันมึงตาึกลึจุมก่อการเมือมเขียนงมินออไลเขา กวนหนุ่มอาว่านางยิงอว่ากุนใจเมืองยางเขายามเดียวพร้อมเสียงเปียงปักเข้าหับทาําพือพรสอนกันดีเลยว่าปินคือกวนหัดหันเขามียังอ่านในยังหมายหันว่าซึ่งมาในตื่นดีกว่าและซึ่งมาในตื่นดีไถอยมืงยางกวนขอในเขาตืว่วนจึงนั้นีนอหปันเฮีนยนังหลาย ย้อนว่าตื้อตางแลงงาวลายปันมาอําว่ามืงใต้ป้อท่องมืงแขงหารักแข็งมืงขางคมปาถึงมืงยางน่ะสิได้ปังตึกมันปินกว่าซึกหวนมีดองลู่ซุมวางกองวางครึง่งตายทางนําแลทางหลเจ๋นไนก็มีเอาไว้กอบแล่ตาแล่อ่องต้ตาแอมันตาล่มึง อยู่ดีพี่น้องยังอยู่ดีกวนเมืองยังหนุ่มหายใจยิง3,700เตมีดังคัดใจหัดหันสิได้เข้าจ่ยหาบกันตาตึกผู้เข็นหมอกาฮืออันไก็หลีตวยปีนทั้งหลายเปิ้นพร้อมกันเป็นสงเดียวเปิ้นพร้อมกันสิได้เฮ็ดอไหนนางหัน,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 หนเหมือนใจงาน คือการเต้ึกเตึกว่าการซึกพีนอเฮาขาป้อมเกียนเขียมเฮียงเยอะอะมีกองาเหียนปินตับ10บ่ไหนตดเกียดีให้กลางไจ้จาดวันมึงศาสนาจื้อคืออันว่านั้นก็ตียับไว้เอาองันยังึกการึกเฮียงื้อนสิได้มาเตียกนึงนีุมึงเฮาเฮาเลยฮู้ไว้ว่า พี่น้องเฮาอยู่ปอดห้องปอกาปลางปอเลยซิมว่าฮักสิกใดจุมไหนอํานั้นก็ใครมาฝึกพรสอนกันเข้าหม่มเฮ็ดห่มสร้างในของเสียวพี่สิใตาคอนเียงให้มนพี่น้องย่างเขาอําว่ายิง่งอําว่าใจลูกหลานปู่นายคนเมืองใดเฮาอย่าไปกวางลังแดเพียนดิน ເຮືອມີນໍາເຊີນທ່ານຊິໄດ້ມາຊ່ວຍພຶກຊ່ວຍກັນຊ່ວຍໄຖຊ່ວຍເຮົາຊ່ວຍກູເຈົ້າຄືເຊີນຢູ່ໃນພຽນລິນວັນເມືງມາພຶກພອນສອນກັນໃນຂອງສ່ຽວຄືສິ່ງໃດເມື່ອນາງພີ່ນ້ອງຍັງຂຽນດຽບເຂົາມາພຶກພมาມາສອນກັນອັນວ່ານหງຫານອັນວ່າຊາຍງານອັນວ່າກູນຜ່ານກາງອາຍ อย่าจเช่นไออันมีน้ำใจอันหัดหานอันมาช่วยกันก็มีดังนั้นดังตัวคำกูเอาตัวามยักการจีรจัดการวันเมืองการกวนดังน้ำลูไล่ช่วยกันยุกช่วยกันหักช่วยกันทำช่วยกันเฮ็ดอันเจอการก็เล็กกนหึงปีนอขาก็ตีหูดีเออมันเป็นจรืงไหนยังเนี่ย สบสีในาตัวกว่านายีมีเอียนเฮียงอันเยอะขึ้นกวนเขาอันอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอกจอยเทียมปัเนเฮียงในทางการเงินเมื่อดังเขามีโดนึ้นมาห้าเขามีเฮียงสิ่งใดเฮียงกลัวห่าเนี่ยย้อนว่าเขาจอยกันเจ้คือยางเปลื่ยนน้ำปล่อยเปียดกันให้เขาหันให้เขาคู่ปีอหอ้าลังไล มืองโครงการในเลือสีดูเฮาจอยดูเฮาเลือสีตับสกเฮาจอยเกตขี่ขึ้นชื่อคือเฮาอาม,มีพราสูเลยอาม,มีอาจุยาเมืองเลยดีมากจอยเฮาสงรงไข่ไล่ไข่เป็นไข่เฮ็ดไข่สร้างไข่อ่องม,นมนันบ่ไลยตีไร่คำหยาบตีไร่พัดหันตีไล่เฮ็ดการตีไล่พึกพ่อน อันนี้เป็นการยิงเป็นการใจลูกหลานปูน่ได้เปินเปินพร้อมกันเปินคุมกันเปินยื้อนี้เป้เได้อองเตมาได้ลไล่เด้ยากก่เป้์เขาหันกับนายยามเดี๋ยวนี้คนดังเมืองยางเขาเนี่ยมีเชียงจ้ะอันนี้ดเดนนอนพี่น้องทั้งหลาย อันยางเอาเฮียงเสดเขายำนำตับซึกมันนี่จับเลียนินเม่สอนทาจังหวัดตากจีดอนตากห้าหิมพอมอยู่ดังนี่จับไม่ห้องสอนปอดหนือซึ่งในห้าตับมันอันว่าแกน่าเขียนอัอำเตียกนั่นมีดีละปีดอนอะไรกอบในวันเมื่อไง ซึกมันตกเตยมทวนเย่าเนี่ยเข้าตื้นอี่างล่ะจริงกองการก็เป็นกองเก่าๆกาาองยกกปาปัานตันฉวยนียวินกองเขาก็เป็นกองกาปานพุ่นน่ะการตัดีใจโดนให้คือดันเหมือนนลงเจ้าคือลุกขึ้นใะ่ไหมมันก็มีน้ำกัดหรือมันก้นเท่าก้นกี่าการเงินเขาก็รู้แล้วกวยมีการมีขั กอบนั่นแลหละฮิราวันมึงกอดผ่านมินองหลายซิมันดาอ่อนหวัวมีอยงดีฮะมึงห่มตุม่มบีนองหลายเป็นตื้อตังหลีปุ่นดาหย่างเป็นตื้อตังหลีปุ่นดาไตเป็นตื้อตังหลีปุ่นดาเจ้าคือเจือญยิบกองสิเรลุขึ้นพร้อมกันนี่เฮาห่าหมกันนี่เอ๊ตาเป้นั่นอยู่ดีมาถ้ามันอยู่ดีเฮา พี่น้อเจ้าคือเมือสันหลกูก็หันเยา้าตัวเยาว้านางหันมาพึกพ่อนสอนก,กันหมอบหมอบการการลายติดลายยืนลายเจกล่องเออให้พี่น้องย่างเขากุ้ยกะบใครรัดป้าลองพี่น้องตาเขาขายอีนหนึ่งให้หมอพร้อมเฮาหมอบ่อยให้หมอเฮ็ดกัน เปียนนินปุ้มวันหน้ายาเฮาข่าป้อมเ็ดขีพมาขีรมาห่มลมมปั่นเปิ้นนําเปิ้นหลีเฮานําเฮาหลีพี่น้องเฮาอยู่ดีิว่ามาพึดพ่ส่นกันคอนเฮียงจู่เฮียงเลของวขึ้นอีกได้ดับสิสิ่งใดห่มกันเฮ็ดกว่าตาื่อจัดตาวันมึง ว่าสูญเจ้าโกนึงเงี้นี่อันนี้อย่าไปลืมเกิดมาหนึ่งจัดอำะเมียดอย่าให้ซุ่มหลายเกิดปีนกวนมาอย่าเฮเลยนาเลียกอย่าให้ลอาย,ยปีนอ่ะั้งไหลเฮมีน้ำใจนักทหารหมือน่ะมีน้องย่างเขาเสียดมาจ่วยหัการกันกวนมองไดฝากเชลัยเป็นเพี่ร้อยกันมือสุข่ขา